สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาปอกแตงไทยไว้รับประทานกันนะคะ บักแตงไทยหรือว่าบักแตงจริงเนาะ ภาษาบ้านเราก็จะเรียกบักแตงจริง อ่า มาปอกไว้รับประทานกันเลย ลูกเล็กๆ น่ารักน่ารัก ว้าว เนื้อเยอะ ดู เนื้อหนามาก เอาเมล็ดมันไว้ปลูกอีกรอบเนาะ ก็เคยจานไว้ ใครอยากกินก็กิน ให้มันสุกแล้วเนาะ สุกแล้วก็จะหอม หอมหวนน่ารับประทานมาก ชิมให้เบิ่ง อืม อร่อย เนื้อซุยดีจัง โอเคนะคะ คลิปนี้ทุกคน ถ้าใครว่างๆก็แวะมาดูที่หน้าบ้านได้นะคะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ประมาณห้าลูก ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย